สวัสดีครับ วันนี้ปาฏิหาริย์ตำนานดังจะพาไปย้อนดูเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ของชาติไทยครับ นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเองครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยต่างแวะเวียนมาเที่ยวชมกันตลอดทั้งปีเลย ทำไมเรื่องเล่าทางรถไฟสายมรณะ หรือสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้จึงถูกเป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลกครับ มันไม่ใช่ความอลังการหรือความงดงามใดๆทั้งสิ้นครับแต่มันคือทางรถไฟสายมรณะที่สร้างขึ้นโดยเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรครับ เมื่อในช่วงครั้งสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็คือทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และก็นิวซีแลนด์ครับ ได้มีการรวมเชลยรวมเชลยนะครับ ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนครับ สมทบด้วยกรรมกรชาวจีน ยวน ชวา มาลายู ไทย พม่า แล้วก็อินเดียอีกจำนวนมาก เพื่อมาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ครับ เพื่อเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ประเทศพม่า เส้นทางช่วงหนึ่งเนี่ยจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ครับ จึงต้องมีการสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้น แล้วก็หากย้อนกลับไปในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกานะครับ อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ แล้วก็จีน หลังจากนั้นครับ กองทัพอันมหาศาลของจักรวรรดิก็เคลื่อนพลแบบสายฟ้าแลบเลยครับ บนน่านน้ำแปซิฟิก กำลังทางอากาศนะครับ จากเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยได้บินขึ้นถล่มฐานทัพเรือใหญ่ของสหรัฐที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ในแดนฮาวายนะครับ ขณะเดียวกันครับ กองทัพญี่ปุ่นก็บุกขึ้นเกาะต่างๆ ทั้งชวา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาลายู แล้วก็อินโดจีนครับ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย แต่สำหรับไทยเนี่ยญี่ปุ่นได้ยื่นบันทึกต่อ ต่อ ต่อรัฐบาลนะครับ เพื่อขอเดินทัพผ่านไปโจมตีอังกฤษที่ตั้งฐานทัพอยู่ที่มาลายูและพม่าครับ จึงขอให้ไทยเนี่ยอย่าขัดขวาง โดยญี่ปุ่นนะครับให้การรับรองว่าจะไม่ทำลายอธิปไตยของไทย รัฐบาลญี่ปุ่นได้พยายามทำทุกทางแล้วครับ ด้วยสันติวิธีในการเจรจาที่กรุงวอชิงตัน แต่ก็ไม่สำเร็จครับ จึงจำเป็นต้องทำสงครามกัน และมองดูแล้วนะครับ นั่นเป็นสงครามทางด้านยุโรป จะเห็นได้ว่าใกล้เข้ามาจะถึงอิรักและอิหร่านแล้วนะครับ กลัวว่าอาจจะลุกลามมาถึงประเทศไทยได้ เพราะฉะนั้นครับ พวกเราชาวเอเชียจะต้องร่วมมือกันเพื่อทำให้เอเชียเป็นของเอ เป็นของคนเอเชีย ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จึงได้เตรียมสู้รบกับข้าศึกของเรา แล้วไม่ใช่จะมาต่อสู้กับคนไทยเลยนะครับ ถึงแม้จะมีการต่อสู้กัน และกองทัพญี่ปุ่นได้ผ่านประเทศไทยไปแล้ว ญี่ปุ่นก็ไม่ถือว่าไทยเป็นข้าศึกนะครับ แต่ถ้าหากว่าไทยจะร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับญี่ปุ่นแล้วเนี่ย คำว่าเอเชียเป็นของคนเอเชียก็จะเป็นอันผลสำเร็จแน่ ผล อ่า และ และประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศเอกราชอยู่แล้วนั้น ก็จะเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วย สิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ขอจากไทยก็คือขอให้กองทัพของญี่ปุ่นเนี่ยผ่านดินแดนไทยไปเท่านั้นทั้งนี้ครับก็ด้วยความจำเป็นทางยุทธศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นจึงใคร่ขอความสะดวกโดยขออย่าให้กองทัพทั้งสองต้องมารบกันเองเลย เพราะญี่ปุ่นเนี่ยไม่ถือว่าไทยเป็นศัตรู จึงหวังว่าไทยจะมีความสามัคคีร่วมมือกับญี่ปุ่นในความจำเป็นครั้งนี้ครับ กับขอให้จัดกำลังตำรวจนะครับ ระหว่าง แล้วก็ช่วยระวังนะครับแล้วก็รักษาชาวญี่ปุ่นที่พำนักอยู่ในประเทศไทยทั่วไปด้วย นะครับทางรถไฟนี้เนี่ยเดิมนะครับเดิมทีนะครับญี่ปุ่นมีเป้าหมายจะสร้างให้เสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนครับแต่ปรากฏว่าญี่ปุ่นสามารถสร้างได้เสร็จก่อนกำหนดหนึ่งเดือนครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับก็จึงเป็นวันฉลองความสำเร็จของทหารจักรพรรดินั่นเองครับ การที่ทางรถไฟสายนี้ถูกเรียกว่าเป็นทางรถไฟสายมรณะนะครับโดยเฉพาะนับตั้งแต่สะพานข้ามแม่น้ำแควไปตามแนวลำน้ำลำแม่น้ำแควน้อยนะครับจนไปจรดชายแดนที่นีกาซึ่งอยู่ตอนใต้ของเมืองมอละแมงนะครับก็ เนื่องจากว่าบรรดาเชลยศึกประเทศพันธมิตรเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับกวาดต้อนมาจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์มาลายูแล้วก็ไทย จีนอินเดียนะครับซึ่งมีจำนวนรวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนครับเพื่อลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับจะนำไปโจมตีพม่าแล้วก็อินเดียต่อไปนะครับขณะนั้นเนี่ยเป็นดินแดนอาณานิคมของอังกฤษนะครับเส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่จึงต้องสร้างสะพานขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเสียชีวิตลงเพราะความโหดร้ายทารุณทั้งจากทหารญี่ปุ่นการใช้แรงงานเชลยศึกในครั้งนั้นนะครับตกอยู่ในภาวะขาดแคลนน้ำและก็อาหารครับเมื่อเจ็บป่วยแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพอต่อการปฐมพยาบาลต้องดูแลแบบเรียกได้ว่าตามมีตามเกิดครับ แรงงานที่ถูกจับมาก็ต้องทำงานข้ามวันข้ามคืนใช้แรงคนในการสกัดภูเขาด้วยมือครับซึ่งเป็นการทำงานที่เรียกได้ว่าทารุณมากๆนะครับต้องปีนลงไปสกัดในช่องเขาบางช่วงนะครับสูงถึงสิบเอ็ดเมตรจนแทบจะไม่มีอากาศหายใจ ทั้งอีกยังต้องทำงานท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวครับเชลยศึกและกรรมกรที่ช่องเขาขาดนะครับต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนตอนกลางคืนก็จะใช้แสงไฟจากคบเพลิงและกองเพลิงนะครับทำให้สะท้อนเห็นเงาเชลยศึกและผู้ผู้คุมนะครับผู้ว่าบนผนังนี่แหละทำให้ที่นี่ได้รับการขนานนามว่าช่องไฟนรกนั่นเองครับหลังจากนั้นครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลงครับทางรถไฟบางส่วนถูกรื้อทิ้งครับบางส่วนจมอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์หลังสิ้นสุดสงครามนะครับรัฐบาลไทย มีการจ่ายเงินจำนวนห้าสิบล้านบาทครับเพื่อซื้อทางรถไฟสายนี้จากอังกฤษนะครับและทำการซ่อมบำรุงบางส่วนของเส้นทางเพื่อเปิดการเดินรถนะครับตั้งแต่สถานีหนองปลาดุกจนถึงสถานีน้ำตกโดยอยู่ในความดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนะครับเส้นทางรถไฟสายนี้เนี่ยถือเป็นอนุสรณ์ของโลกครับที่จารึกความโหดร้ายทารุณของสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นอนุสรณ์แก่ผู้เสียชีวิตในสงครามด้วยครับที่กล่าวมาข้างต้นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาซ้ำเติมครอบครัวของบุคคลผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทางรถไฟสายมรณะหรือสะพานข้ามแม่น้ำแคว